สวัสดีครับพบกับครูกายใน Chinesenowhy วันนี้เราก็จะมาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนวันละ ห้า ตัวอักษรในเรื่องของห้องน้ำตอนสุดท้ายแล้วนะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันดีกว่าครับไป ตัวแรกคือคำว่า卫生纸卫生纸แปลว่ากระดาษชำระ วิธีการอ่านครับเว่ยก็อูเอเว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 แล้วก็เซิงก็ชื่อเอิงเซิงเซิงถัดมาจื่อจื่ออือจื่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 อจะเป็น卫生纸ก็คือกระดาษชำระอ่านตามครูกายครับ卫生纸卫生纸คือกระดาษชำระ ทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนกันดีกว่าครับ ขีดที่หนึ่งครับเขาเว่ยหนึ่ง สอง สามถัดมาคำว่าเซิงขีดที่หนึ่งสองสามสี่ห้านี่คำว่าเซิงคำว่าจื่อล่ะขีดที่หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดอ่านว่า卫生纸แปลว่ากระดาษชำระ ตัวถัดมา爽身粉คือแป้งทาตัว วิธีการอ่านครับชื่อวงซวงซวงสวงสวงเสียงที่สามถัดมาเป็นเซินชื่อเอินเซินเสียงที่หนึ่งแล้วก็เฟินฟัวเอินเฟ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 ินเสียงที่สามอ่านเป็น爽身粉爽身粉คือแป้งทาตัว อ่านตามครูกายครับ爽身粉爽身粉แป้งทาตัว วิธีการเขียนครับ ขีดที่หนึ่งครับคำว่าสวงเนาะสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดนี่คำว่าสวงถัดมาคำว่าเซินขีดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เซินถัดมาคือคำว่าเฟินขีดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าแล้วก็สิบอ่านเป็น爽身粉爽身粉ก็คือแป้งทาตัว ตัวถัดมาครับ海绵海绵แปลว่าฟองน้ำ วิธีการอ่านเฮไอไฮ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 เสียงสามแล้วก็เหมียนก็คือมัวเอ็นเมียนเมียนเหมียน海绵海绵คือฟองน้ำหรือสปอนตามโฮกาย海绵海绵ฟองน้ำ วิธีการเขียนครับ ขีดที่หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบหายคำว่าเหมียนเมียนเหมียนเนาะเขียนอย่างนี้ครับ เขียนที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด 海绵 海绵 ฟองน้ำ ตัวถัดมาครับ 剃须刀 剃须刀 คือมีดโกน วิธีการอ่านครับ เทอีที ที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 ่เสียงสี่แล้วก็ ซีวีซีเสียงหนึ่งแล้วก็เตเอาเตาก็เสียงหนึ่งเป็นที่ซีเตาที่ซีเตาแปลว่ามีดโกน อ่านตามครูกายครับ ที่ซีเตาที่ซีเตามีดโกน วิธีการเขียนครับ ขีดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คือคำว่าที่ถัดมาชีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชีตัวสุดท้ายเตาขีดที่หนึ่ง สองทั้งหมดอ่านเป็นที่ชีเตาแปลว่ามีดโกน ตัวถัดมาครับ ชูจืชูจืก็คือหวี วิธีการอ่านชูอูชูแล้วก็จืก็เสียงเบาจืเป็นชูจืชูจืคือหวี ทีนี้อ่านตามครูกายครับชูจืชูจืหวี วิธีการเขียนครับ ขีดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่คือชู ถัดมาจืขีดที่หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือจือ่านว่าชูจืแปลว่าหวีครับ ตอนนี้เราก็จบคำศัพท์ของเรื่องห้องน้ำแล้วนะนักเรียน นักเรียนพร้อมแล้วอ่ะ เดี๋ยววันถัดไปอ่ะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับ เพื่อเป็นการฝึกการทบทวนว่า เอ้ย สิ่งที่เราเรียนไปอ่ะ เราได้ขนาดไหน แล้วเรามั่นใจว่า เอ้ย เราจำได้ไหม ถ้านักเรียนอยากจะเก่งขึ้น เราต้องทำแบบฝึกหัดนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้